เรามานับเลข 1-20 กันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ขอบคุณที่รับชมและติดตามกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ